อยากครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มันมีคนมาเฮ็ดป่องย่างยิงหนูอยู่หมายของบ่าวมี คือมันบ่แม่นหมายบ่าวมีดอก แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดพาทางไปเลยน่ะนะ ถากๆ ย่าง จั่งว่ามันเงียบ สองมื้อแล้วที่เจอเนี่ย ก็บ่เป็นหยัง หาไผหามัน บ่ได้ว่ากัน แต่ว่าบ่ควรจะไปทำลายหมายผู้อื่นเด้ ก็คือหมายใดหมายใดย่างยิงย่างยิงไปโลดนะ แต่ว่าก็โอเคละ มันสองตัวครับ เป็นหยังหลายท่านถามมาว่า ซัลโวแล้วคือบ่ฟ้าวไปเอา มันมีเหตุผลอยู่ครับ คือยังไปเนี่ย เห็นบ่ มันเลิกเด้เนี่ย มันบ่แม่นตื้นๆ ถ้าบุเข้าไปแฮง ด้วยเหตุผลส่วนตัวบ่าวมี กองอื่นนี่มีปัญหาทันที แม่นบ่ครับ หนูมันก็ต้องระแวง อันนี้คือพยายามเดกล้องเข้าไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้ครับนี่ ให้เข้าใจบ่าวมีเด้อครับเด้อ คือถ้าเฮาสิเอาตัวเดียวจบบ่เป็นหยัง แต่ว่าคันเฮาสิเอาหนูสองสามตัวขึ้นไปนี่ ต้องเฮ็ดแบบบ่าวมี บ่แม่นยิงกับฟาร์มใด ก็แค่ไปเบิ่งว่ามันนิ่งบ่ หรือว่าถืกจุดโฟกัสบ่ มันดิ้นไปไกลส่ำใดก็ซ่างบ่เป็นหยัง ต้องหาให้พ้อ ขอแค่ว่ามันถืกแล้วมันบ่ฮ้อง คันมันฮ้องอูกอูกนี่ถืก แต่ว่าต้องนำฮู คันไอ้เสียงดังฟิตฟิตนี่บ่เกินศอก หรือว่าแล่นไปอาจสิเลยว่าตายแน่นอน แต่ว่าคันฮ้องอีกอีกอีกนี่ อย่าไปนำพี่น้อง บ่ทัน เฮ็ดจั่งใดก็บ่ทัน ไปอยู่ในฮู ตายฮูแท้ อ่ะ ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ไปกันพี่น้องผม เนี่ย คือจั่งหมายจั่งซี้ เขาหญ้าคามาปกไว้ ปกไว้เฮาก็เหลียวบ่เห็น เพราะว่าเฮาเฮ็ดเปิด <coughs> คือจั่งซี้ เนี่ย เขาเอาหญ้าคามาปกไว้นี่ ของบ่าวมีเปิดโล่ง เนี่ย มันต้องก้มส่องบาด คือส่องเฮาก็หาหมายของเฮาบ่พ้อเด้บาด เนี่ยครับ เบิ่งออกอยู่ เนี่ย ฮอยเหยียบหมุนขึ้นไป ของบ่าวมีสิเนียนกว่านี้ จั่งว่า เนี่ย หม่องอ้อยบ่าวมีคือจั่งหม่องนี้นี่ นี่ เขาเจ้าบกไว้เบิดเลย บาดเอาเข้าไปถิ่มไว้เป็นแปนนี่บาดนี่ นี่ยังงงอยู่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดของเขา งงมากๆ แปลกใจ เอาไป ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คือปัญหาเรื่องโฆษณา มีคนคอมเมนต์เข้ามาอยู่พี่น้องว่ามันหลายโพด บ่าวมีสิเข้าไปแก้ไขในคอม คอมมันรวน จริงๆ เฮาต้องไปเอาออกอยู่ในคอมเฮา ไปเอาออกให้มันเหลือน้อยลงที่สุดนะ บ่าวมีสังเกต เพราะว่าบ่าวมีเคยบอกแล้วว่าบ่อยากให้มีโฆษณาหลาย ย้านพี่น้องหน่ายแล้วพานสิบ่เบิ่งช่องบ่าวมี อันนี้ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ เอาคอมไปแก้ไขแล้วก็สิลดโฆษณาให้น้อยลงนะครับ คัน 20 นาทีขึ้นไปเต็มที่ก็สามหม่อง คัน 10 นาที 8 นาทีเต็มที่ก็สองหม่อง ถ้า 4-5 นาที มันบ่มีอยู่แล้วช่วงกลาง ก็สิมีแต่ช่วงต้น ก็อดทนเบิ่งเอาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความอยู่รอดของช่องของลูกของหลานของทีมงานเฮานี่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่อันนั้นจะมาเก็บเอา สองตัวเข่งๆ พี่น้อง มั่นใจว่าอยู่ ก็บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งดอก เพราะว่าบ่าวมีมีกับเหล็ก มีบ่วง มีกับเหล็ก มีบ่วง อยู่บริเวณนี้ บ่ นี่ล่ะสไตล์บ่าวมี คันสิไปย่างซาวยามจั่งซี้ หนูมันระแวง หนูมันตื่น แล้วก็มันเป็นการหากินทีเดียว มันบ่แม่นครับ หนูหลายเฮาก็ปรับตัวตามสภาพมันให้มันได้พี่น้อง คันหากินทีเดียวบ่าวมีลุยแล้ว อันนี้คือเฮามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งซี้ เฮาก็ควรอยู่กับมันให้ได้ล่ะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ